จ้า สนุกไหมจ๊ะ คะอะไรนะคะ
ไปกับต้นข้าวไปเป็นหางเครื่อง
คุณแม่เหรอคะ ได้เลย หนูกำลังรับสมัครอยู่เลย คือตอนเนี้ยบริษัทเรานะคะมีแดนเซอร์คนเดียว คือป้าแจงนะคะ ซึ่งก็เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยกล้าแสดงออกแล้ว เพราะว่าจะไล่ออกอยู่ค่ะ ก็เลยมีความคิดอย่างนี้นะคะ คิดว่าจะรับแดนเซอร์ แต่ต้องอายุ 50 ปีขึ้นไปนะคะ ถึงยังคะ 70 แล้ว โห ไม่ คุณแม่คะบอกว่าต้องอายุ 50 ปีขึ้นไปนะคะ ถึงจะรับเป็นแดนเซอร์ ซึ่งป้าแจงตอนนี้ประมาณ 85 แล้วนะคะ ก็ยังไหวอยู่ แต่มีความกล้าแสดงออกน้อยลง ก็ว่าจะไล่ออก 70 แล้วเลิก เมื่อกี้คุณแม่ยังเต้นน่ารักอยู่เลยค่ะ <laughs> ค่ะ อยากเต้นต่อหรือเปล่า อยาก ขอบคุณค่ะ แต่หนูขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตทิ้งท้ายสักหนึ่งบทเพลงนะคะ เนื่องจากว่าเดี๋ยวหนูต้องวิ่ง วิ่งปื๊ดไปเลย ไปนู่นที่บางปะอินนะคะ เดี๋ยวจะสายเกินนะคะ เพราะแม่ที่นู่นรออยู่ หนูขอฝากนิดนึงนะคะ ขอฝาก โอ้แป๊บหนึ่งนะคะ แยกภาษาไม่ออกค่ะพ่อแม่แม่ชาวสระบุรีนะจ๊ะ อย่าลืมนะ ไทยรัฐทีวี อย่าลืมช่วยกันโหวตนะคะ ให้ต้นข้าวสุปรียาด้วย โหวตฟรีได้ทุกวันเลยนะจ๊ะ หรือถ้าพ่อแม่แม่ที่พอมีกำลังบ้างนะคะ ก็สามารถช่วยกันโหวตนะคะโหวตช่วยกันสนับสนุนได้นะจ๊ะ มีเวลาอีก1 เดือนนะคะอีก1 เดือนค่ะ แล้วก็นอกจากโหวตให้หนูแล้ว อย่าลืมโหวตสามารถโหวตให้พี่ๆศิลปินท่านอื่นได้นะคะ เหมือนหนูไปโหวตให้พี่ๆศิลปินคนอื่นแล้วเหมือนกันนะคะ เพราะว่าชื่นชอบมากๆเลย ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ รับฟังบทเพลงทิ้งท้ายอีกสักหนึ่งบทเพลงนะคะ และหนูต้องขอโทษมากๆเลย ที่ไม่ได้อยู่ถ่ายรูปด้วยจริง ๆนะคะ แต่ว่ามาสระบุรีบ่อยเดี๋ยวต้องรีบไปจริง ๆนะคะ เดี๋ยวไม่ทันงานจริงๆ อยากอยู่ถ่ายรูปกับพ่อแม่ทุกคนเลย น่ารักมาก มาทิ้งท้ายกันอีกสักหนึ่งบทเพลงนะคะ